ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง นะเพื่อนๆ ก็ระหว่างที่รอเขามารับเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับภูเขาไฟคาวาอีเจียนกันก่อนนะ ที่เนี่ยนะฮะผมภูเขาไฟคาวาอีเจียนเนี่ยตั้งอยู่ในเกาะชวานะฮะฝั่งตะวันออกของประเทศอินโดนีเซียฮะ เป็นภูเขาไฟทรงกรวยที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย 2,600 เมตร ซึ่งก่อตัวขึ้นประมาณ 50,000 ปีก่อนนะฮะ และสิ่งที่ทำให้ภูเขาไฟที่เนี่ยมีความพิเศษ แล้วก็ดูได้ที่นี่ที่เดียวในโลกก็คือจะมีลาวาสีน้ำเงิน จริงๆแล้วมันไม่ใช่ลาวานะฮะ มันเป็นกำมะถันที่หล่อหลอมแล้วก็ผุดขึ้นมาตามซอกหินของเปลือกโลกอะเพื่อนๆ โดยลาวาสีน้ำเงินเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นได้ก็ตอนกลางคืนเท่านั้น มันก็เลยเกิดเป็นการไป trekking ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนฮะเพื่อนๆ ก็เขามารับตอนเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหม แล้วก็เดินทางไปยังจุดสตาร์ทเนี่ย ไปถึงก็ประมาณตีหนึ่ง แล้วก็ฟังนั่นฟังนี่จากไกด์ครับผม ก็น่าจะได้เริ่มขึ้นกันตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งไม่เกินตีสองนะ ผมว่า เดี๋ยวมาดูสิ่งที่จะต้องเตรียมไปนะฮะ คร่าวๆนะ ก็มีเป็นเสื้อแขนยาว ผมไม่รู้ว่าอากาศมันหนาวไหมนะ แต่ที่อ่านๆมาเขาบอกว่ามันหนาวนะฮะ ผมก็จะใส่ตัวนี้ก่อน เป็นเสื้อกล้าม แล้วก็ตัวนี้ทับ เอาตัวนี้ไปเผื่อด้วยฮะ เผื่อมันแบบอากาศหนาวมากๆนะ เบนนี่ฮะ หมวกไหมพรม เสื้อกั๊กด้วย <laughs> เสื้อกั๊กแบบเป็นผ้าร่มอ่ะเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้ได้ใช้สักทีฮะ พกมาจากไทยนานละ เพิ่งได้ใช้ตอนเดือนที่5นี่ฮะ เป็นไฟ นี่ เอาไว้ส่องทางนะฮะ ผมว่าเขาน่าจะมีไว้ให้แหละนะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไปเองด้วยดีกว่า กระเป๋า เป็นใบนี้ฮะ ใบเล็กๆพอเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องเป็นเดินขึ้นเขา มันน่าจะเหนื่อยถ้าเราพกไปเยอะ แล้วก็เป็นน้ำด้วยขวดหนึ่ง มีช็อกโกแลตเผื่อหิว หมดละ แค่นี้ฮะ สิ่งที่เราจะเตรียมไป ตอนนี้รถมารับแล้วเพื่อนๆ Hello Sunny.
Yes.
Yes.
Can you go outside?
Hi.
Hello.
ก็ทัวร์นี้มีทั้งหมด 4 คนนะฮะ มีแต่ต่างชาติหมดเลย เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องนั่งไปที่ปันตูดิงนะฮะ ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทในการ trekking ขึ้นไปที่ภูเขาไฟคาวาอีเจียนนะ ก็น่าจะใช้เวลาหลังจากนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับผม น่าจะไปถึงที่นั่นตอนประมาณตีหนึ่ง ตอนนี้มาถึงที่จุดสตาร์ทนะครับผมก็มีคนก่อกองไฟครับเพื่อนๆ อากาศตอนนี้ก็เย็นเหมือนกันนะ กี่องศาวะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้เย็นขนาดที่แบบว่าทนหนาวไม่ได้นะเพื่อนๆ ตอนเนี้ยผมรู้สึกเมาหัวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าระหว่างทางมาเนี่ยกลิ่นน้ำมันรถนี่คือแรงมากเพื่อนๆ ก็ดูบรรยากาศฮะ เราจะสตาร์ตตอนตี 2นะฮะ ตอนนี้เพิ่งตี 1:25 นาทียังมีเวลาฮะ เขาบอกว่าให้ดื่มกาแฟนั่นนี่ ว้าดูบนโต๊ะฮะ มีหมอกด้วยนะ หมอกลงอ่ะ ว้าใครจะคิดว่าที่อินโดนีเซียก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใครไม่ได้เตรียมของกันหนาวอะไรมานะฮะ ก็จะมีคนที่แบบขายหมวกเบนนี่แบบนี้ฮะเพื่อนๆนี่มีขายไฟฉายด้วยนะ ดูการแต่งตัวของแต่ละคนฮะ ก็น่าจะพอรู้นะว่าอากาศค่อนข้างเย็นฮะ Thank you.
Another one.
I have, yes.
Okay, nice.
ว้านี่ฮะหน้ากากกันสารพิษ ถ้าใส่อันนี้ตอนเดินด้วยเนี่ยผมว่ามันน่าจะหายใจลำบากมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยฮะในการเดินขึ้นไปบนภูเขาไฟครั้งนี้เพื่อนๆ Normally how long does it take?
What?
Normally how long does it take?
Around 1 hour 30 minutes.
Oh really? I thought 2 or 3 hours.
Yeah, for local people.
For local.
For Indonesian.
Ah.
Okay, boss. Okay, let's go.
โอเคฮะ เวลาตี 2เราเริ่มออกเดินทางครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปถึงบนนั้นกี่โมงนะ
Okay, boss.
ตอนนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยอากาศก็หนาวนะ เพราะว่าเราไม่ได้เดินไงฮะ แต่ว่าพอเดินไปเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเริ่มอุ่น แล้วก็อาจจะเหงื่อออกก็ได้ นี่ประตู ทางเข้าฮะ
Yeah, we wait little bit here.
They don't open yet.
It's open, but our friend is not coming.
Ah, <laughs> okay.
He still buy the ticket.
You been to Bromo yet?
Bromo is easier, but
Bromo is near to the
Easier.
this, yeah.
Surabaya.
Oh, you moved from Surabaya.
Yeah, we are living in Surabaya.
Ah, oh, you live there.
Yeah,
Ah, great.
since 2.5 years.
Ah,
But we never visit Rome.
Where are you from?
I'm from Thailand.
Ah, Thailand.
Yes.
Where in Thailand?
Chiang Mai.
Chiang Mai? Ah, in the north.
Chiang Mai. Yeah, the north part.
Yeah, okay. Also a lot of culture there,
Yeah.
right?
Yeah, it's nice.
Chiang Mai, Chiang Rai,
Chiang Mai, Chiang Rai, Pai.
with the white temple, right? Or white something.
Ah, White Temple is in Chiang Rai.
Chiang Rai, yeah.
Yes. You've been there.
No, I haven't. I wanted to go there.
Ah, you've been to Thailand yet?
I have been to Thailand, but only to Koh Samui.
อาเกาะสมุยไปเพื่อนๆ นาทีประวัติศาสตร์ kawah ijen ฮะ ภูกระดึงอะไรเนี่ยก็ไม่เคยไปนะ มาเอาปีนภูเขาไฟที่อินโดนีเซียเลยครับ <sighs> ขอให้เป็นวันที่ดี ทางเดินช่วงแรกๆตอนนี้นะฮะ ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่ฮะ ไปเรื่อยๆเพื่อนๆ
Now still flat.
Yeah.
Yeah, later will be
Right.
standing up.
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้ก็จะยังสามารถอธิบายอะไรต่างๆได้นะเพื่อนๆ แต่พอเดินไปเรื่อยๆ ถ้าทางมันชันเนี่ย ผมก็ต้อง save พลังงานโดยการไม่พูดนะ <laughs> เพราะยิ่งพูดยิ่งเหนื่อยฮะ พูดไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ย Are there still have like people working in the volcano?
Oh yeah,
Still have?
still have
Ah.
miner, sulfur miner.
How much they earn like per kilogram that one?
1,200 rupiah.
1,200 rupiah per kilogram.
Yeah, for a kilo.
Wow, that's very cheap.
Yeah,
<laughs>
and they bring 80 kilo
Oh my gosh.
for one basket. Yeah, they need around 4 times.
Oh, there is taxi. Is this taxi?
Yeah.
<laughs> How much? <laughs>
Is it 800?
800.
Yeah.
Up and down. Great. Wow. 800,000 รูเปียนะฮะ รวมขาขึ้นกับขาลงได้ <sighs> ฟังเสียงหอบหายใจก่อนนะ <sighs> จะได้รู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนเพื่อนๆ I got sweat a lot now. <sighs> เหงื่อไหลครับเพื่อนๆ <sighs> Sweat <laughs> sweat เนาะ I gonna sip some water. Here? Here? Yeah, that is the lake.
Sudah?
Sudah, yes.
Ah, Sudah.
Ini.
Thank God. Finally.
Already arrived here?
Ini kawahnya.
Oh, finally.
<laughs> I don't know that we already arrived.
Oh, unbelievable.
<laughs>
I can't believe <laughs> we are here.
Yeah, I can't believe it's so fast. <laughs> ว้าตอนนี้ยังมองไม่เห็นอะไรนะฮะเพื่อนๆ เป็นทะเลสาบอยู่ข้างหน้าผมนะตอนนี้ ว้ามาถึงเร็วกว่าที่คิดฮะ แล้วก็ทางง่ายมาก คือในจินตนาการตอนแรกแบบเขาเขียนรีวิวอะไรเนี่ย คือทางลื่นแล้วก็เดินขึ้นยาก แต่ว่าผมได้มาพิสูจน์แล้วนะ ง่ายกว่าตอนที่ผมไป trekking ที่ประเทศจอร์เจียครับเพื่อนๆ ว้า นี่เดินคุยกันมาเพลินๆกับเพื่อนร่วมทริปนะ แล้วถึงละ งงมาก What is that?
Yeah, this fire.
You gonna show?
Sulfur?
Surfer is it?
Yeah.
Oh, นี่กำมะถันเนี่ย
Can you will be blue. Turn off your light.
อ่า
You can sit front. Yeah.
Okay, just protect the wind.
Look,
Ah, it's true.
right? It's true. Yeah.
Wow.
Same like that.
<laughs>
Same like this.
Okay,
Oh, great.
we go.
Oh, that
Yeah,
one.
the miner.
นี่ฮะ เหมืองกำมะถันว่าเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ
Yeah.
เพื่อนๆ นี่ฮะ
We can take
เขาเก็บขึ้นมาจากข้างล่างนั้นนะ Is it the basket they use?
Yeah, the basket, and they put on
Yeah.
Ah.
40 kilo, 40 kilo.
Wow. Ah, like this.
Yeah, like this.
นี่ฮะ เขาก็จะขุดขึ้นมานะ แล้วก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ฮะ หามขึ้นมานะ น้ำหนักนี่คือข้างละ 40 กิโล Only 1,200 rupiah per kilogram.
Yeah, per kilogram.
Wow.
Mudun tetep ndak? Mbak omong ndak anak wis.
ตอนนี้ผมยังไม่ใส่หน้ากากนะฮะ แต่ว่าได้กลิ่นเหม็นแล้วอะ
Mudun kowe. Tak tok blue.
Do you smell that?
Mm.
Right. เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนนะเพื่อนๆ การพูดก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินมากนะฮะ
Sing urip, Pak.
เพราะว่าต้องใส่หน้ากากแล้ว
Hah?
ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันเหม็นแล้วครับเพื่อนๆ
Awar?
ยิ่งใกล้เข้ามาเนี่ย
Urip ta? Hah? Iya, arep bayar ya ngono dana iki kae jeding ngono kendi kae.
Ya mbok peno urusane peno iku.
Yourself.
ก็
Okay, because
ค่อน ข้างอึดอัดเลยฮะตอนใส่เนี่ย
if I go with you, okay, don't worry.
ทางเดินลงไปก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ก็จะพูดเสียงแบบทู่ๆหน่อยนะ เพราะว่าใส่หน้ากากพูดฮะ ดูสภาพตอนเนี้ย ถ้าไม่ใส่นี่ก็คือ
It's okay. I have.
กลิ่นเหม็นมากเลยนะเพื่อนๆ
Okay.
แล้วคือเวียน หัว
Wait, wait, wait. I have my wife.
นี่ฮะ ตอนนี้ผมเดินลงมาข้างล่างแล้วนะ อยู่ติดกับทะเลสาบเลยฮะ ตรงเหมืองแร่คนเขาทำงานนะ เพื่อนๆ ขนาดใส่หน้ากากอยู่นะตอนเนี้ย กลิ่นแรงมาก จะอ้วกเลยอะ โอ้ ตายละ ตายละ โอ้ โอ้ เวียนหัวมากตอนเนี้ย ว้า จะอ้วกอะ มันต้องจ่ายเงินเข้าไปดูอะไรข้างใน
Yeah. When you see the blue fire, you have to pay with him, please. You have to, one person, you have to pay.
No. No, He said to us, there is no need to pay anything. Yes, he said that.
I think you can go back, please. Don't see blue fire, please. Kim, usir Kim, lala Kim, usir guys, kon mulai.
เดี๋ยวนะ เหมือนต้องบังคับให้เราจ่ายอะ เหมือนคนงานเขาทำงานที่นี่ฮะ แล้วเราต้องจ่ายเงินให้เขานะ เพื่อที่จะดู Blue Fire ข้างบนนู่นฮะ จริงๆมองไปตรงนี้ก็เห็นแล้วนะ
We have to pay. No, no, no. We everybody the gas, you know.
We are waiting for tour guide.
No, it's okay. You can go back for you.
He's on the way. He's on the way.
You can go.
คือไกด์เราบอกว่าไม่ต้องจ่ายนะฮะ แต่เนี่ยพอเข้ามาเนี่ยเขาบังคับให้จ่ายทุกคนเลย คือพอเดินเข้าไปใกล้ๆควันกำมะถันมันนะเพื่อนๆ แสบตาเลยอะ แล้วก็ขนาดใส่หน้ากากตรงนี้นะ ก็ยังได้กลิ่นแบบแรงมากเลยอะ จริงๆถ้าเราจ่ายเงินเนี่ยก็ไปใกล้ไม่ได้นะ ก็เห็นแค่ตรงนี้ฮะ ยืนแค่ตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นควันอะไรแบบอันตรายมาก โอเคเพื่อนๆ นี่ Blue Fire ดูไกลๆตรงนี้ก็เห็นนะฮะ ถ่ายรูปด้วย ถึงแม้เราจ่ายเงินเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถไปอยู่ใกล้ๆได้ เพราะว่าควันอะไรมันพุ่งหมดเลยนะ เห็นแค่นี้ก็โอเคละ แล้วก็ไม่ประทับใจอย่างแรงเลยนะ กับคนข้างล่างเนี่ย แย่มาก เป็นวิธีการหาเงินที่แย่มากเลยอะ Yeah, Windows can see <laughs> the blue fire.
Oh, you have it?
Yeah.
Oh, that's good.
Yeah, that's good.
<laughs> Yeah, just stand here and try to capture.
Yeah.
พอลมมันพัดไปทางอื่นแล้วก็จะมองเห็นแบบ blue fire ชัดมากเลยนะเพื่อน
Now he's doing some smoke.
ๆมันจะแบบผุดขึ้นมาตามเปลือกซอกหินนะ นี่ อยู่ตรงนี้ก็มองเห็นได้ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินด้วย โอเคฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินกลับขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะเพื่อนๆ ไม่ได้สวยอย่างที่ผมคิด แล้วก็ไม่ได้สวยอย่างที่คนเขาถ่ายรูปลงนะฮะ มันเป็นแค่บางจุดเท่านั้นนะ ก็รู้สึกเฟลตั้งแต่ตอนที่คนงานเหมืองข้างล่างเรียกเก็บเงิน แล้วก็พูดจาไม่ดีกับเราแบบเนี้ย ก็เลยดูแบบว่ามันทุกอย่างเฟลไปหมด แล้วก็ไม่สวยอะเพื่อนๆ ไม่แนะนำ ไม่โอเคมากๆ เราอาจจะแบบคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
It's horrible.
ความลำบากคือตอนไหนรู้ไหม คือตอนเดินขึ้น หายใจไม่ทัน ทรมานมากเพื่อนๆ หายใจไม่ทัน
It's hard.
ขึ้นนะ
It's hard with the mask.
Yeah.
Keep going. Oh, we went all down, so they wanted us to pay.
Yeah.
They just go, go, go up.
Yeah, it's like that.
But yeah.
Even I'm there, they ask to me
After that,
to take your
firstly he said 50,000 for each. And after few <laughs> time when we resist, they said, okay, 50,000 for three.
yeah.
<laughs> I say, no.
Well, no, it's okay. We got the pictures from afar.
Okay.
We got,
All good the fire
That's okay.
yeah.
and we go up.
Yeah,
Yeah, we can go.
we saw it.
We go up.
Yeah.
Yeah.
Yes, we can.
Cannot breathe now. <laughs>
But
Yeah, you can take it off.
Take off your mask.
Take it off.
Wait for a while.
Take it off.
It's still smelly.
No.
No, it's not here.
If you're going up, you take it off your gas. You will be hard to breathe.
yeah, exactly.
Yeah, cannot breathe exactly.
Yeah, cannot breathe because you are on the fire area.
Yeah.
<laughs>
เดี๋ยวเดินขึ้นไปบนยอดตรงนู้นนะเพื่อนๆ เดินผ่านตรงเนี้ยต้องใส่หน้ากากนะ เพราะว่าควันกำมะถันเนี่ยมันลมมันตีมาฝั่งนี้นะ ไม่งั้นเดินไม่ได้ฮะ แสบตา ตอนนี้ผมแสบตามากๆเลยอะแล้วแสบจมูกด้วย แล้วมันเหมือนระคายเคืองไปในคอเพื่อนๆ ตอนนี้รู้สึกแสบจมูกมาก โอ้ นี่ขนาดลงไปแค่แบบไม่ถึงชั่วโมงนะแล้วก็ขึ้นมา คิดดูว่าคนที่ทำงานที่เนี่ยฮะ ไม่ไหวไม่ไหว ครั้งเดียวพอ จบกันภูเขาไฟ ครั้งเดียวพอ ตอนนี้แสงขึ้นมาแล้วฮะ สว่างละ เห็นไหมฮะ ภูเขาไฟฝั่งนี้เพื่อนๆ โอ้ ไม่คิดไม่ฝันนะ ว่าในชีวิตนี้ครั้งหนึ่งจะได้มาปีนบนปากปล่องภูเขาไฟ ที่ยังไม่ดับสนิทนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ภูเขาไฟนี้ยังหลับอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันจะแบบปะทุมาอีกเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังสามารถมา trekking มาชมความสวยงาม จะว่าสวยก็โอเคนะ เดี๋ยวผมรอให้แสงอะไรขึ้นแล้วเห็นอะไรชัดๆ เดี๋ยวผมจะสรุปคะแนนให้นะครับว่าสรุปแล้วที่เนี่ยได้กี่คะแนนจากผมนะ นี่คือทางเดินรอบๆปากปล่องภูเขาไฟนะ ไม่คิดว่ามันจะมีต้นไม้ขึ้นแบบนี้นะเนี่ย หมอกลงเต็มเลยฮะ ว้าว เหมือนตรงนี้เป็นซีเมนต์นะเนี่ยเขาลาดปูนด้วยอะข้างบนอะ แต่ก็ค่อนข้างอันตรายฮะ ทางที่ดีให้เดินไกลๆดีกว่า เผื่อ เกิดเหตุไม่คาดฝันแล้วเราตกลงไปเนี่ย ไม่มีใครช่วยได้นะฮะ ตายอย่างเดียวนะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยผมชอบวิวตอนที่มีแสงขึ้นมากกว่าตอนที่ลงไปดู Blue Flame ซึ่ง Blue Flame เป็นไฮไลท์ของภูเขาไฟคาวาอีเจียนนะ แต่สำหรับผมผมลงไปแล้วผมไม่ประทับใจอ่ะ ผมชอบภาพตรงนี้มากกว่าเพื่อนๆ คือมันดี พอเห็นแสงแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็ชัดขึ้นแล้วมันแบบ โอ้ เริ่มเห็นความอลังการของภูเขาไฟฮะ เพราะตอนที่มืดๆเนี่ย รู้สึกอะไรมันก็แบบ หมองหม่นไปหมด ว้า ตรงนี้เห็นวิวสวยจริงๆด้วยเพื่อนๆ ดูข้างล่าง โว้ ดีกว่าอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ ว้า โอ้ my god แต่สีน้ำแบบสวยอ่ะ ดีกว่าลงไปดู Blue Flame ข้างล่างอีกนะ ปากปล่องภูเขาไฟแบบสุดจริงเพื่อนๆ แต่ว่ากลิ่นควันตรงนี้ก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะ แต่คือแลกกับความสวยเพื่อนๆดู สวยแต่อันตราย ถ้าจะพูดถึงความสวยที่นี่นะฮะ Blue Flame หรือว่าเปลวไฟสีน้ำเงินเนี่ย ผมให้คะแนนเต็ม 10 นะ ผมให้แค่ 5 คะแนนพอ แต่ว่าพอเดินขึ้นมาข้างบนนี้ รวมๆนะ ความสวยของทะเลสาบเนี่ย ผมให้ 8 เต็ม 10 แล้วกัน ก็รวมๆสวยครับเพื่อนๆ ถามว่าคุ้มค่าไหมกับการมา ก็คุ้มฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็มาได้มาปีนบนปากปล่องภูเขาไฟที่แบบมันยัง active อยู่อะเพื่อนๆ บ้านเราไม่มีแบบนี้เนาะ มีโอกาสมา backpack ที่ประเทศอินโดนีเซีย ครั้งหนึ่งเราก็ควรมาทำ activity ที่มันค่อนข้าง adventure แบบนี้เพื่อนๆ เรียกได้ว่าเสี่ยงตายนิดๆไหมกับหน้ากากแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาเดินเนี่ยหายใจไม่ได้เลยเพื่อนๆ แต่ก็รวมๆโอเคฮะ ถามว่าชอบไหม ชอบนะ แต่ให้กลับมาอีกไหม ครั้งเดียวพอฮะ คงไม่มีครั้งที่สองละ <laughs>
Wait, wait. All to all.
Yeah, take our picture.
Yeah.
Yeah, over there is better.
No, I'm trying to find you.
It's very nice there.
<laughs> Not find you, so that's why.
Here I cannot see anything.
I was good here.
ว้าวเพื่อนๆ นี่ทางเดินลงนะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปดู sunrise ข้างบนตรงนั้นฮะ ตอนนี้เป็นทางลงนะครับผม นี่มาดูชมหน้าของแท็กซี่ครับเพื่อนๆ เมื่อตอนกลางคืนเรามองไม่ชัดนะ นี่ ตอนเช้าเราเห็นแล้วฮะ นี่คือแท็กซี่นะ ว้าวมีจอดหลายคันมากเลย เอาเป็นว่าใครขึ้นหรือว่าเดินลงไม่ไหวฮะ ใช้บริการแท็กซี่แล้วกัน นี่ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แปลกใหม่ดีฮะเพื่อนๆ <laughs> โอเค ว้าว
All the trolley must be stopped in this place.
<laughs>
Adek nggak sakit kakinya kayak gitu?
แท็กซี่บนภูเขาไฟคาวาอีเจียนนะ น่ารักอ่ะ